เป็นธัญพืชสกัดเย็น
แม่มันเป็นน้ำหวานครีม
<coughs> อ๋อมันจะเป็นรสใช่ไหม
แม่นมันตอนนี้มันจะเป็นอ่ะ
มันจะมีรสอะไรบ้าง
original จะเป็นบลูเบอร์รี่
อ่า บลูเบอร์รี่
ตัวนี้จะเป็นอ่ะมะลิตัวนี้จะเป็นอ่ะองุ่น
อ่า
สตรอเบอรี่
สตรอเบอรี่ อ๋อ ครับผม
ท็อปปิ้งคนคือเก่าบ่
อืม
คนไทยเขาว่าแตงกวา
คนเลยเนาะ
คุณแพรว่าแต่งตัว
อ๋อแตงกวา
นี่อันนี้เขาจะ
อ๋อ
อย่างงี้ถ้วยถ้วยจักบาทอย่างงี้ อย่างเงี้ย
อ่าห้าพัน
เท่าไหร่ สองห้าพันป่ะ
อ่าเงินบาทแมนตกอยู่สองหมื่นห้าพันกีบ
อืม
ลูกค้ามักหวานบ่
อุ้ยน่ากินนะ
ท็อปท็อปปิ้งใส่ได้หมดเลย
เราเขาทำให้ลองให้ชิมนะ
แม่
อ๋อเหรอ
หวานบ่เจ้า ฮะ มักหวานบ่
เอาเลยเห็นเลยเห็นเลย
จอกน้อยบ่จอก
นี่อุ้ยน่ากินนะ
น้อยนึงเด้อน้อย
น้ำหวานบ่น้ำเชื่อม อ๋อน้ำหวานน้ำเชื่อม
อืม เออ น่ากิน น่ากินมากเลย
เออแปลกๆดี อ่า
คนคนก่อนเด้อ
เออคนคนก่อนอันนี้
คนคนก่อน
น้องเขามาให้ชิมนะคะทุกคนเดี๋ยวเราชิมก่อน